ถามถึงเรื่องหัวใจเมื่อไหร่นะคะ นางเอกสาวคนสวยอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็ยังตอบแบบเดิมๆว่าโสดไร้ผู้ค่ะ และล่าสุดหลังจากที่ไปออกรายการสามแซ่บสาวใบเฟิร์นก็ยืนยันคำเดิมว่ายังโสดค่ะ โดยใบเฟิร์นระบุว่าความรักตอนนี้เป็นศูนย์ค่ะ ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม ไม่ได้เจอไม่ได้มีไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะ ไม่มีใครเข้ามาด้วย ถามว่าเพราะอะไรทำไมถึงยังไม่อยากมีความรักหรือว่ามันไม่มีเข้ามาเอง อยากมีความรักอยู่ค่ะ แต่ถ้ามีมันก็คงจะมี มันไม่มีคนเข้ามาด้วย ไม่มีไลน์ใครเลยค่ะ แสดงว่านางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะ ตอนนี้ความรักเป็นศูนย์จริงๆ ถ้าตอบขนาดนี้แล้วนะคะ